สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณนะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายฝัน อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายสำหรับหลายหลายคนนะครับที่ฝันว่าได้ไปโรงเรียนนะครับ หรือนะครับได้ไปโรงเรียนเก่าที่ที่เคยเรียนก่อนหน้านี้นะครับ เดิมเนี่ยเรียนอีกที่หนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้ย้ายมาอีกที่หนึ่งนะครับ คุณฝันว่าคุณได้ไปโรงเรียนนะครับ อันเนี้ยมองได้สองมุมนะครับ มุมคนที่เรียนจบแล้ว แล้วฝันว่าได้ไปโรงเรียนนะครับ อีกมุมนึงนะครับ คนอาจ คนอาจจะกำลังเรียนอยู่ แต่ฝันถึงโรงเรียนก่อนหน้านี้นะครับ จะบอกว่าการฝันในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องเครียดเนาะ อาจจะมีเรื่องที่ลำบากใจนะครับ ทำให้คิดถึงความหลัง ทำให้คิดถึงเรื่องเก่าๆนะครับ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง อยากกลับไปเรียนที่เดิม อยากกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ นั่นหมายความว่าชีวิตจริงคุณตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกแบบเหนื่อยอะนะครับ ไม่อยากจะอยู่ที่ที่นี่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในเชิงไสยศาสตร์นะครับ ผมเขาบอกว่าตอนนี้คุณเหนื่อยแหละนะครับ แต่ขอให้สู้อีกนิดนึงนะครับ หมายความว่าอย่าเพิ่งท้อ สิ่งที่ทำมานะครับ มันดีแล้วก็ลุยต่อไปนะครับ ถ้าไม่ดีก็อาจจะปรับปรุงแก้ไขเพื่อเดินหน้าต่อนะครับ ผมบอกเลยว่าดวงคุณมีเกณฑ์จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ หรือมีโอกาสเดินทางนะครับ แต่เป็นการเดินทางที่ดีนะครับ ก็คืออาจจะเจอได้ลาภ ได้โชคได้ลาภนะครับ จากการเดินทาง หรือว่าเดินทางเนี้ยทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับ ทำให้มีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาระหว่างเดินทางนะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับ มีเกณฑ์ว่าจะมีบุตร มีเกณฑ์นะครับ มีเกณฑ์ว่าจะมีบุตร ถ้าได้บุตรนะครับ บุตรผู้ชายจะน่ารักมากๆนะครับ ถ้าไม่ได้ไม่ได้บุตรนะครับ หรือไม่ได้เกี่ยวกับทางกับบุตรเนาะนะครับ ยังไม่ได้มีคู่ครองหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสได้ลาภนะครับ ลาภยศสรรเสริญลาภเนี้ยอาจจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสมอไปนะครับ อาจจะมาจากญาติผู้ใหญ่นะครับ อาจจะมาจากหน้าที่การงานนะครับ อาจจะมาจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะครับ เช่นธุรกิจส่วนตัวนะครับ อาจจะไปได้ดีนะครับ เดิมขายได้วันละหนึ่งล้าน อาจจะพลิกผันขายได้วันละสิบล้าน ยี่สิบล้านนะครับ ก็ขอให้ทุกคน รวยๆเฮงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แม้ว่าฝันนี้จะเป็นฝันค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้าคุณนะครับ ย่อท้อต่อสิ่งที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ คุณก็อาจจะไปไม่ถึงฝันก็ได้นะครับ อย่าลืมหมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ส่วนเลขเด็ดเลขนำโชคได้แก่ สามเจ็ด ห้าหก รวยรวยเฮงเฮงทุกท่าน สวัสดีครับ